ผมแล้วเหรอลูก
อันนี้เป็นการทดลองใช้นะครับ
แย่ กินข้าวกับอะไร
อัดวิดีโอนะครับ ก็ได้คุณครูมาสาธิตการเข้าใช้ให้นะครับอันนี้อันนี้ลง
ไปแซลมอนไหม ทานอะไรจะเรียนโอ๊ยหัวหอมจังเลย
เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรอะไปไหนแล้วอะ
ลงทะเบียนผ่านมือถือแล้วนะครับ จัดตารางสอนอะไรเรียบร้อยแล้ว
โอ้น่ารักจัง เลย
ก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะครับไทยดิจิตอล
ปิ๊งมากเลยอาบน้ำสระผมลงมาหา
สคูล ดอท คอม นะครับ แล้วก็เข้ามาหน้าจอก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
นะคะ คนนี้ตัวเหม็น คนนี้ตัวเหม็นอาบ
อ่า แล้วก็คุณครูก็จะคลิกไปที่ คิว อาร์ code นะ รอไว้เลย
แม่ทำปลาแซลมอนให้เอาไหม
ขยายไว้ เอามือถือที่
เลยเอาข้าวผัดดิ
เข้าระบบแล้วมาสแกนนะครับ
โอเคแม่ทำให้
กด ตกลงนะครับ ยอมรับ อ่า มือถือเราก็วางไว้ได้เลยนะครับ เข้าไปที่หน้าจอนะฮะ ด้านซ้ายครับ เรียนออนไลน์
แอบตื่นตอนไหนเนี่ยอาบน้ำสระผมทำไมไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ
ก็เห็นว่า จากตารางที่เราจัดไว้จากมือถือ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตื่นลงมาข้างล่างให้แล้ว
ในสมมติว่าคุณครูเลือกสอนม ห้า นะครับ วันจันทร์ม ห้า ก็จะทบทวนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะ วิชารหัสวิชาม ห้า ยู อาร์ แอล ตัวนั้นเป็นลิงก์สำหรับคุณครูที่สอนผ่านระบบ Zoom หรือว่าระบบอื่นนะครับ ก็เอามาลิงก์ใส่ ก็ต้องทดลองใช้กันนะ นี่ผมก็จะทดลองเหมือนกัน
เดินทางไหนน่ารัก
กดเริ่มสอนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นการแจ้งเตือนไปที่เด็กนะครับ
แต่นี่น่ารัก
ขั้นตอนที่จะสำคัญอีกอันนึงก็คือว่า
นี่
การแชร์นะครับ
ของตัวหอม
อ่า สมมติว่าคุณครูพูดนัดหมายกับเด็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไอครีมนวดด้วยเหรอ
ก็จะกดแชร์หน้าจอนะครับ เพื่อให้เด็กเห็นภาพ
ครีมนวดสีชมพูด้วย สีไหนครีมนวดสีชมพูจะ
และก็สื่อต่างๆ
จะหอม
อ่า อย่าลืมกด Audio ด้านล่างล่างซ้ายของหน้าต่างนี้ด้วย อ่า ครับผม
คนสระผมก็หนาว
เดี๋ยวลองลองดูว่าคุณครู กดแชร์แล้วเป็นยังไงนะครับ อ่า อย่างนี้ถูกต้องครับ ถ้าเป็นจอแบบย่อๆอย่างนี้คือถูกต้องแล้ว เด็กก็จะเห็นทั้งภาพและเสียงจากหน้าจอเรา หน้าจอนี้ก็สามารถเก็บไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปิดสื่อ เก็บนี่คือย่อนะครับ ไม่ได้ปิดนะครับ ย่อไป สมมติว่าเรามีสื่อที่เราทำไว้เช่นวิดีโอหรือ PowerPoint นะครับ ก็เปิดให้เด็กเรียนรู้แล้วก็เราก็อธิบายควบคู่ไปด้วยนะครับ เสียงเรายังเข้าอยู่ถ้าเราเปิดไมค์นะครับ ในส่วนของการแชร์อาจจะต้อง ลองใช้กันบ่อยๆนิดนึงนะครับ อ่า นี่ครูก็เปิดสื่อนะครับ อ่า คุณครูผลิตสื่อรอไว้นะครับ
อันนี้
อ่า สมมติว่าเสร็จแล้วนะครับ คุณครูปิดปุ๊บ
ไหนนะ
ปิดปิดสื่อของตัวเองนะครับ เด็กก็จะเห็นหน้าจอนี้เหมือนเรา เราก็กลับไปที่ การดูสื่อ อันนี้เราอาจจะต้องกลับไปที่แชร์ใหม่อีกรอบนึงเพื่อเราจะได้คุยกับเด็กใหม่นะครับ อ่า อ่ากดไป พอเจอหน้าจอนี้เด็กก็จะคุยกับเรา เราก็สั่งงานเด็กอะไรเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ด้านหมายการส่งงาน ก็ถือว่าเป็นการจบ การ สาธิต การ ใช้ Dschool ร่วมกับ จิตมิตรนะครับ ในการ สอนออนไลน์ให้กับเด็กนะครับ ขอบคุณอาจารย์ที่มาสาธิตให้เราด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ คลิปของเราก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ